วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล เดินทางไปติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลให้การสนับสนุน โดยเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ตั้งอยู่ในเขตอำเภอตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นโรงพยาบาลหนึ่งในสิบแห่งที่จัดตั้งขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โรงพยาบาลนี้ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ยกระดับบริการสุขภาพด้วยดิจิทัล และพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นรมณียสถาน ตลอดจนสร้างรูปแบบการบริหารจัดการโรงพยาบาลที่ดี มีระบบบริการสุขภาพบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของชุมชน ปัจจุบันมีบุคลากร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ประกอบด้วย แพทย์ เจ็ด คน ทันตแพทย์ สี่ คน เภสัชกร สี่ คน พยาบาลวิชาชีพ สามสิบหก คน และเจ้าหน้าที่อื่นๆ หนึ่งร้อยเอ็ด คน ให้บริการดูแลราษฎรในพื้นที่จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสอง คน โดยมีเครือข่ายโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต เจ็ด แห่ง ให้บริการผู้ป่วยนอก เฉลี่ยวันละ สองร้อยสิบหก คน ผู้ป่วยในเฉลี่ยวันละ สามสิบสอง คน โรคที่เป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญ ได้แก่โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ โรคกระเพาะอาหาร โรคกล้ามเนื้ออักเสบ และโรคหลอดเลือดสมอง โอกาสนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจนายสามารถมรรคผล ราษฎรจังหวัดสุรินทร์ที่อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สิบแปด ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก ซึ่งเป็นราษฎรตามโครงการโรงพยาบาลสร้างสุขสู่ชุมชน เพื่อช่วยเหลือชุมชนบริเวณโดยรอบโรงพยาบาล ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนในด้านต่างๆ อาทิด้านการดำรงชีพ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น